เคยไหมเจอคนที่คิดเร็วตัดสินใจไวและลงมือทำจริง หากคุณเจอใครแบบนั้น ถือว่าคุณกำลังอยู่ในความสัมพันธ์กับคนที่เป็น extroverted thinking ซึ่งเป็นหัวข้อของเราในคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ กลับมาพบกับผม Kru Aut Psychology นะครับ และนี่เป็น The MBTI Lab episode ที่ 2 แล้วนะครับ Podcast Series ที่จะชวนให้เพื่อนๆสำรวจถึง MBTI แบบเจาะลึกชนิดพิเศษ ในเรื่องราวเกี่ยวกับ cognitive function ว่ากันว่าคนที่มี MBTI type ไหนไม่จำเป็นที่จะต้องมี cognitive function ตามทฤษฎี แต่จะมี cognitive function อะไรก็ได้ ครูอัดขออนุญาต share screen ก่อนเลยละกันนะครับ โอเค The MBTI Lab ตอนที่ 2 เกี่ยวกับ extroverted thinking นะครับ เพื่อนๆอาจจะเคยเจอคนที่ทำงานเก่ง ทำงานเร็ว มีความเป็นผู้นำและกล้าตัดสินใจ กล้าแสดงออกด้วยเหตุผลนะครับ ด้วยเหตุผลไม่เหมือนกับ extroverted feeling ใน episode ที่ 1 ตอนที่แล้วนะครับ เพราะในคลิปนี้ extroverted thinking จะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพชอบหากลยุทธ์ใหม่ๆ การทำงานแบบใหม่ที่เข้ากับโลกเทรนด์ใหม่ของเรานะครับ เพราะโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ในทุกอุตสาหกรรมเลยนะครับ ก็จะต้องมีการหาข้อมูลใช้เหตุผลวางแผนอย่างรวดเร็ว ประเมินผลและลงมือทำ อันนี้คือคนแบบ extroverted thinking จะเป็นคนแนวนี้ให้ความสำคัญกับเป้าหมาย อะไรไม่ work ไม่ทำอะไร work ทำเปลี่ยนแปลงยืดหยุ่นได้นะครับ ข้อดีคือเป็นคนที่ทำอะไรทำจริงและเสร็จภายใน deadline นะครับ ยังไงก็คือทำจริงมีผลลัพธ์ออกมาให้เห็นแน่นอน 100% นะครับ แต่ข้อเสียอาจจะเป็นคนที่จริงจังเกินไปหรือดูเป็นทางการเกินไปจนคนรู้สึกขาดความอบอุ่นขาดความสัมพันธ์ที่ดีกับคนแบบ extroverted thinking เพราะครั้งนี้ว่ากันด้วยเรื่องของ thinking แล้วนะครับ คนแบบนี้ก็จะไม่ได้นึกคิดถึงความรู้สึกผู้อื่น ไม่ได้นึกคิดถึงว่าจะต้องปฏิบัติตัวยังไงคนถึงจะชอบ หรือจะพยายามทำตัวยังไงถึงจะ fit in กับคนอื่น แต่เรื่องของเหตุผลข้อมูลจะต้องมาก่อนทุกอย่างจะต้องถูกต้องเป๊ะเป็นแบบที่คิดวางแผนเอาไว้ต้องทำให้ได้ เป็นหัวหน้าที่เน้นผลลัพธ์และอาจจะดูเคร่งหนึ่ง แต่ว่าเป็นแนวที่แบบนำคนได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องราวของ extroverted thinking เป็นยังไง คลิปนี้เราจะเรียนรู้อะไรกันบ้างนะครับ เราจะเรียนรู้ว่า extroverted thinking คืออะไร และในความสัมพันธ์เป็นยังไง ในการทำงานเป็นยังไง ชีวิตทั่วๆไปเป็นยังไง อาชีพแบบไหนคืออาชีพที่เหมาะเพราะฉะนั้นฟังจนจบคลิปและคุณจะได้เข้าใจตัวเองและคนรอบข้างได้อย่างดียิ่งขึ้นเพื่อชีวิตที่มี quality of life ที่ดียิ่งขึ้นได้นั่นเองนะครับ extroverted thinking มาดูกันดีกว่า ถ้าคุณเป็นคนแบบนี้ก็จะถือว่ามีลักษณะของ extroverted thinking as a cognitive function นะครับ เน้นเห็นผลลัพธ์ เน้นตรรกะ เน้นเหตุผล เน้นความมีประสิทธิภาพ efficiency จะต้องมาก่อนอะไรที่ทำแล้วไม่ work จะไม่ทำหรือจะเปลี่ยน การทำด้วยวิธีการใหม่ๆ เทคนิคกลยุทธ์ใหม่ๆ เพื่อเข้ากับงานและเป้าหมายในปัจจุบันได้ดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่คิดยืดหยุ่นเปลี่ยนแปลงซิกแซกไอเดียอะไรต่างๆ ใหม่ๆได้นะครับ แต่สำคัญว่าจะต้องลงมือทำไม่ใช่คิดและแช่เอาไว้อยู่แบบนั้นนะครับเพราะ extroverted thinking จะต้องมีผลลัพธ์ให้เห็นด้วย คิดอย่างเดียวไม่ได้จะต้องทำคิดและทำคิดและทำเป็นระบบการทำงานแบบนี้นะครับ ซึ่งเหมือนเป็นหุ่นยนต์จะว่ากันอย่างนั้นก็ได้ เพราะมีผลลัพธ์ออกมาให้เห็นแหละ และมีประสิทธิภาพก็เพราะมีการผ่านการคิดไตร่ตรองมาดีแล้ว แต่ไม่ได้มีความรู้สึกไม่ได้เข้าใจคนอื่น ไม่ได้แบบ maintain ความสัมพันธ์ให้มี harmony เหมือนกับ extroverted feeling ได้นะครับ เพราะฉะนั้นจะเป็นคนที่ action oriented เป็นคนที่เน้นลงมือทำคิดแล้วต้องลงมือทำต้องมีกลยุทธ์นะครับ จะไม่ตัดสินใจด้วยความรู้สึก เพราะฉะนั้นทุกๆการตัดสินใจจะเฉียบขาดนะครับ จะแหลมคม เพราะว่าไม่มี bias ไม่มีอคติ ไม่มีความคิดเห็นส่วนตัวความรู้สึกความคิดเห็นของคนทุกอย่างจะต้องมี supported by evidence จะต้องมีหลักฐาน มีข้อมูล มี database รองรับว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ ก็เลยต้องทำแบบนี้ นี่เองทุกอย่างมีเหตุผลประติดประต่อกัน อันนี้คือโลกของชาว extroverted thinking นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่กำลังฟังอยู่ ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย อ๋อ ฉันเป็นคนแบบนี้นี่เอง แต่คนที่ไม่ใช่ตรงข้ามกับ extroverted thinking เรียกกันว่าชาว introverted feeling ก็จะแบบ ฮะ ใช้เหตุผลมากเกินไปเหรอ ไม่เข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้ยังไง ทำงานกันเป็นทีมต้องมี harmony มากกว่านี้สิ ชาว introverted feeling ก็จะเก็บความรู้สึกเอาไว้ในใจและคิดว่า เฮ้ย งั้นเราทำงานกับคนนี้แต่เราห่างห่างห่างกันไปดีกว่า อ่ะขวดกลับมาที่หน้าจอนะครับ และอ้อมีอีกตัวหนึ่ง structured persuasive argument จะเป็นคนที่โน้มน้าวคนอื่นเก่งด้วยเหตุผลด้วย argument ที่ไตร่ตรองมาดีแล้ว ไม่ได้พูดเก่งในเชิงที่มีสีแสงสีเสียง มีความเฮฮาสนุก หรือมีความเข้าใจคนอื่นเข้ากับคนได้ ไม่เชิงว่าคนชาว extroverted thinking ไม่เข้าใจคนซะทีเดียว แต่จะเน้นว่าอ๋อถ้าเราจะโน้มน้าวใครสักคนนะเราควรทำให้มันถูกต้อง ควรที่จะใช้เหตุผล ควรที่จะมีข้อมูลคัดกรองมาแล้วว่าเราจะพูดคุยกับเขาด้วย evidence ชุดนี้เนี่ยแหละที่แบบเราได้หาข้อมูลได้ research มาเป็นอย่างดี เพราะฉะนั้นการทำงานทุกอย่างก็จะมีระบบระเบียบขั้นตอน 1 2 3 4 ไม่มีการ skip ไม่มีการหาอะไรที่มันผิดที่ผิดทางจะไม่ทำนะครับ แต่หาทางลัดได้ไหมมีการใช้ strategy base แต่ทุกอย่างจะต้องเป็นระบบระเบียบแบบแผนที่ work ที่สุดนะครับ อันนี้คือ extroverted thinking เพราะฉะนั้นอาชีพที่เกี่ยวข้องนะครับ ก็จะมีเป็น business executive ทำงานในแวดวงของธุรกิจ execute หรือ execute ขออภัยธุรกิจนะครับ เป็นผู้นำวางแผน เป็น CEO เป็นหัวหน้า เป็น manager เป็นผู้บริหาร หรือเป็น analyst คิดวิเคราะห์ข้อมูล data analyst จะต้องมีอาชีพที่เกี่ยวกับข้อมูล coding computer หรือเรื่องของ engineer อะไรที่ทำงานเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆ programming ต่างๆนะครับ ก็ทำได้เกี่ยวข้องได้กับชาว extroverted thinking นะครับ เหตุผลข้อมูลทุกอย่างปะติดปะต่อกัน เอามารวมกันแล้ว make sense อันนี้คือข้อมูลที่ได้มาจาก 2013 นี่คือข้อมูลของ 2015 มันเป็นเทรนด์ที่กำลังขึ้นตามกราฟแบบนี้ และอ่านจาก Data ข้างล่างแล้วอ๋อมันปะติดปะต่อกันกราฟกับ description เขียนกับที่เห็นในกราฟว่ามัน make sense แล้วก็งานวิจัยของตืดตืด x y z มาสนับสนุนตัวนี้ได้เป็นอย่างดีเยี่ยม ทุกอย่างมี evidence รองรับ มีข้อมูลรองรับ มีเหตุผล มีตรรกะ ไม่ได้คิดเองเออเองนะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานจะทำงานหนัก ชาว extroverted thinking จะขยันอดทนสู้นะครับ เพราะว่าจะต้องทำงานเป็นระบบ ซึ่งการทำงานเป็นระบบมีขั้นตอนและช้าได้ แต่เพื่อที่จะไม่ให้ล่าช้า เพราะว่าต้องการเห็นผลลัพธ์ ก็จะเน้นการทำงาน ซึ่งอาจจะหนักกว่าคนอื่นนิดนึงนะครับ เพราะต้องคิดด้วยทำด้วย วางแผนก่อนแล้วค่อยทำ ไม่ได้ improvise เอา เพราะบางคนเนี่ย หรือฟังก์ชันอื่น type อื่น อาจจะคิดอะไรตัดสินใจด้วยความรู้สึกว่าเราทำแบบนี้ไปเหอะทำไปเหอะไม่เป็นไร ไม่ได้มีการวางแผน เพราะฉะนั้น type นี้มีการวางแผน มีการคิดเยอะคิดหน่อย คิดมากคิดเยอะคิดมากนิดนึงนะครับ อาจจะล่าช้าแต่ว่าเพราะว่า active ก็เลยเป็นคนที่ขยันต้องเห็นผลลัพธ์เลยต้อง active เลยขยันมากกว่าคนที่มีฟังก์ชันแบบอื่น งั้นงานในตำแหน่งสูงๆนะครับที่ต้องจัดการดูแลระบบ ก็จะเหมาะกับชาว extroverted thinking สำหรับคนที่เป็น extroverted thinking และทำงานอยู่ในตำแหน่งที่อาจจะแบบยังไม่ได้เป็นผู้บริหารหรือเป็น CEO เป็น manager นะครับ อาจจะรู้สึกไม่พอใจอ่ะทำไมมีคนสั่งการก็ฉันคิดเป็นระบบของฉันแบบนี้แล้วแต่ไม่มีคนมาสั่งว่าจะต้องทำในแบบของเขา อันนั้นมันผิดระบบนี่นา ก็จะเป็นคนที่เกิดความรู้สึกว่า ไม่ชอบมันไม่ถูกต้อง ต้องการเหตุผลต้องการความถูกต้อง แต่วันที่ชาว extroverted thinking ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่ และมีความรู้สึกว่ามันไม่แฟร์ในการทำงานในองค์กร หรือแบบคนในที่ทำงานไม่มีเหตุผลเลยเอาแต่ใจนอกเรื่องวุ่นวายเต็มไปหมดไร้สาระก็อาจจะแปลว่าคุณเนี่ยกำลังมีฟังก์ชันแบบ extroverted thinking อยู่สำหรับการทำงานนะครับ และวันหนึ่งที่ถึงระดับ manager หรือเป็นหัวหน้าธุรกิจแล้วเนี่ยเป็นหัวหน้าของธุรกิจของบริษัทแล้วเนี่ย ก็จะรู้สึกมีความสบายใจมากขึ้น เมื่อทุกอย่างเราสามารถควบคุมระบบได้ด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นอาชีพที่เหมาะก็จะเป็นอย่างที่ว่ากันไป แต่แน่นอนอาชีพมีมากกว่านี้อีกเยอะแยะมากมายเลย แต่อาชีพที่เกี่ยวข้องก็จะเป็นอาชีพที่เกี่ยวกับการไตร่ตรองวิเคราะห์ข้อมูลด้วยเหตุผลอะไรที่ต้องเร่งรีบ อะไรที่ต้องจัด report เร่งด่วนนะครับ แล้วก็มีการทำเป็นกราฟทำเป็นตัวเลขข้อมูลแบบ coding วิเคราะห์ออกมาเห็นภาพเปรียบเทียบกันเห็นและชัดเจนมันเป็นแบบนี้ x y z ปะติดปะต่อกัน อาชีพที่เกี่ยวข้องกับอะไรพวกนี้เนี่ยแหละครับ ก็จะเหมาะสมสำหรับคุณ โอเค ไปกันต่อนะครับ ว่ากันด้วยเรื่องของ TE in everyday life extroverted thinking ในชีวิตประจำวันเป็นอย่างไรนะครับ แน่นอนในเรื่องของการทำงาน จะเป็นคนที่ทำงานเร็วว่องไวนะครับเพราะต้องการเห็นผลลัพธ์มีเหตุผลตัดสินใจด้วยเหตุผล และถ้าเกิดงานเยอะเกินไปแล้วรู้สึกว่าจัดการด้วยตัวเองไม่ไหว ชาว extroverted thinking ก็จะรู้จักแบ่งงานให้กับคนต่างๆในทีม ได้เป็นอย่างดี เพราะมีวิสัยทัศน์ของคนที่เป็นผู้นำนะครับว่าคนแบบเนี้ยคนเนี้ยคนนั้นอ่ะเก่งเรื่องนี้เรื่องนั้นอ่ะงั้นจะแบ่งงานให้กับคนได้อย่างถูกต้องลงตัวด้วยเหตุผลนั่นเองนะครับ และมีความ productive ครับ มีความตั้งใจทำจริงตั้งเป้าหมาย deadline และต้องเป็นไปตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ ทุกอย่างจะต้องเห็นเป็นภาพเป็นสิ่งเป็นชิ้นเป็นงานเป็นผลลัพธ์ ต้องจับต้องได้ต้องเห็นได้ มี result อะไรให้เห็นบ้าง มีขั้นตอนในการทำงานอะไรให้เห็นบ้าง มี solution อะไรที่คิดด้วย step by step มีขั้นตอนนะครับทำงานแบบเร่งรัดอย่างไม่มีประสิทธิภาพไม่ได้ถือว่าไม่ผ่านและจะต้องไปแก้งานมาใหม่ อันนี้คือวิสัยทัศน์การทำงานของคนแบบ extroverted thinking นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์หรือ social life จะเป็นคนที่ไม่ได้นึกถึงเหตุผลขออภัยไม่ได้นึกถึงความรู้สึก แต่จะนึกถึงเหตุผลเป็นอย่างแรกเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของความรู้สึกจะเป็นรองนะครับ การสื่อสารกับคนในความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อนร่วมงานหรือเป็นแฟนหรือคนในครอบครัว จะสื่อสารตรงไปตรงมา พูดตรงๆ ก็ผมคิดแบบเนี้ยเอาตรงๆเลยนะ คุณทำงานได้แย่มาก วันเนี้ยคุณมาสาย <laughs> อะไรอย่างนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสื่อสารแบบ direct communication ของชาว TE extroverted thinking ในความสัมพันธ์จะมีความคาดหวังที่ชัดเจน เราคาดหวังว่า you จะต้องกลับบ้านก่อนเวลานี้ เราคาดหวังว่า you จะไม่ใส่แต่งตัวแบบนี้ มันดูโป๊เกินไป คือพูดตรงๆเลย เป็นการสื่อสารแบบตรงไปตรงมาเข้าใจได้ เข้าใจง่ายด้วย แต่ผู้ฟังอาจจะรู้สึกแบบ ถ้าคนที่เป็น feeling type เนี่ยจะถอยห่าง ถอยห่าง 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 เฮ้ย มันฟังแล้วไม่โอเคเลยอ่ะ หรือบางคนคือฟังแล้วก็แบบ ปล่อยมันพูดไปเข้าหูซ้ายทะลุหูขวาโดยเฉพาะชาว introverted feeling ที่ตรงข้ามกับ TE extroverted thinking นั่นเองนะครับแต่ชาว thinking ด้วยกันเนี่ยก็จะเราก็สื่อสารอย่างนี้แหละปกติในชีวิตประจำวันมีอะไรก็คุยกันแบบแมนๆลูกผู้ชายคุยแบบตรงไปตรงมาไปเตะบอลเว้ยวันนี้ไม่ว่างไม่ว่างก็ไม่คิดมากอะไรก็เจอกันพรุ่งนี้เว้ยอันนี้คือ extroverted thinking ในความสัมพันธ์ นะครับก็จะพูดจะห้าวๆห้วนๆนิดนึงนะครับใครชอบแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้ใครไม่ชอบแบบ extroverted thinking เป็น type ไหนอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เช่นกันนะครับเพียงแต่ครูอัดมองแบบนี้ครับเราสามารถมี cognitive function ตัวนี้ได้หรือตัวไหนก็ได้และแบ่ง ว่าเราจะแสดงออกในเรื่องไหนในด้านการงานอ่ะเราทำงานเก่งโอเคเน้นการมีระบบระเบียบดีในความสัมพันธ์เนี่ยถ้ามันดูแบบเฮ้อคนห่างเหินถอยห่างมากเกินไปเนี่ยเราอาจจะรู้แหละว่าเราเป็นคนแบบนี้แหละแต่เราจะฝึกพัฒนาตัวเองโดยเข้าไปเรียนคอร์สของครูอัดอ่ะส่วนหนึ่งอย่างที่สองก็คือมี awareness กับตัวเองในชีวิตประจำวันด้วยว่าเราเนี่ยสามารถที่จะเก็บความรู้สึกที่มัน คำพูดอะไรต่างๆที่แบบมันอาจจะทำร้ายจิตใจคนอื่นเอาไว้ในใจนะครับว่าต้องอาศัยการฝึกฝนอาศัยการยอมรับความเป็นจริงว่าเราทำแบบนี้ไปคนถอยห่างนะความสัมพันธ์มันดูห่างเหินคนไม่อยากจะพูดคุยกับเรากลายเป็นว่าเราเป็นเจ้านายที่คนไม่อยากทำงานด้วยอะไรอย่างนี้กับชาว extroverted thinking นะครับส่วนคนที่ฟังอยู่แล้วเป็น extroverted thinking ครูอาจเชื่อว่าตอนเนี้ยอาจจะรู้สึกโกรธอยู่ก็ได้นะว่าก็มันเป็นเรื่องปกตินี่เราก็เป็นของเราแบบนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอยู่ๆจะให้มาปรับอะไรครูอัดก็จะบอกว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับความสบายใจของเพื่อนๆเลยนะครับถ้ารู้สึกว่าเราเป็นคนแบบนี้อยู่แล้วเรามี extroverted thinking เป็นฟังก์ชันต้นๆและชอบพูดจาตรงๆและคาดหวังว่าคนจะต้องรับได้และเราเป็นใหญ่ในความสัมพันธ์ dominate ความสัมพันธ์ควบคุมคนอื่นให้อยู่ในกฎระเบียบของเราคิดว่าไม่เป็นไรก็อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับมาแชร์มุมมองเชิงจิตวิทยากันเฉยๆว่า type อื่นอาจจะตึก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 ถอยห่างได้แบบนี้นั่นเองนะครับโดยเฉพาะ feeling type นะครับอย่างครูอัดก็เป็น feeling type อ่ะแต่ใช้กับเรื่องอะไรใช้กับความสัมพันธ์ได้ไหมถ้าคนไหนโอเคแฟนรักเรามากๆยอมอยู่ในโอวาทของเราอันนั้นก็เป็นโชคดีของเพื่อนๆที่เป็น extroverted thinking ส่วนใครที่ฟังอยู่แล้วแบบ มีแฟนที่เป็น extroverted thinking ครูอาจหนูไม่โอเคเลยเขาชอบควบคุมหนูในความสัมพันธ์ไม่มีอิสระเลยครูอัดก็จะบอกว่า เขาเป็นแบบนี้ของเขาอะครับ เราเปลี่ยนเขาได้ยาก เราต้องทำใจยอมรับและกลับมาตั้งคำถามกับตัวเองว่าเรารักเขาจริงๆ และพร้อมที่จะเดินหน้ากับความสัมพันธ์นี้ต่อ หรือเราจะพอแค่นี้ เพราะเราเลือกได้หากยังไม่ได้มีเป็นครอบครัวหรือมีเป็นแฟนมีลูก ยังไม่มีก็เลือกความสัมพันธ์ได้ แต่คนที่มีครอบครัวและแฟนเป็น extroverted thinking แล้วชอบควบคุมคนในบ้านไม่ฟังใครเลยนะครับ มันยากอะมันยากก็ต้องพูดกันตามตรงอะแต่ว่าเราหาจังหวะเวลา ที่เขา happy enjoy ไม่เครียดกับการงาน ไม่เครียดกับอะไรบางอย่างในชีวิต และค่อยๆ ปรับจูนสื่อสารหากิจกรรมทำที่ทำให้เขาได้ใช้ความคิดสร้างสรรค์นอกกรอบ open มากขึ้นไม่ได้อยู่แค่กับระบบความคิดที่มีกับการทำงาน ที่มีกับการใช้ชีวิตประจำวันที่มีกับกลุ่มเพื่อน no เราให้เขาฝึกฝนตัวเองให้ยืดหยุ่นมากขึ้นนะครับทำกิจกรรมที่ไม่มีขาวดำไม่มีถูกผิด เช่นดูหนัง ดูหนังเฮ้ยอยู่ เราไปดูหนังกัน ดูหนังเสร็จ เอ๊ะคิดว่าเรื่องเนี้ยตัวละครพระเอกคนเนี้ย พระเอกคนเนี้ยอ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ละคำๆนะครับแซวเล่น พระเอกตัวในละครเนี่ยเขาเป็นคนแบบไหนคิดเห็นยังไงบ้าง ให้เขาฝึกอะไรที่อาศัยการ train ความคิดเห็น เพื่อที่จะมองต่างได้มากขึ้น เมื่อเราอยู่กับคนที่เป็น TE เราอยากที่จะอยู่ร่วมกันให้เขาเข้าใจเราแล้วเราก็โอเคที่จะอยู่กับเขาได้นะครับ จะต้องหากิจกรรมที่เน้นการ train ให้เกิดความคิดสร้างสรรค์คิดนอกกรอบ และเมื่อเขาสามารถมองในมุมมองของคนอื่นได้มากยิ่งขึ้นดียิ่งขึ้นแล้วเนี่ย เราก็จะปรับจูนกันได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ ต้องอาศัยการให้เขาฝึกฝนการเข้าใจผู้อื่น การดูรูปภาพเฮ้ยในรูปเนี่ยคิดว่าคนรู้สึกยังไง ในรูปเนี่ยคิดว่าเกิดอะไรขึ้นก่อนหน้าฉากนี้บ้างในรูปภาพรูปนี้เลย จากหนังสือเล่มนี้หรือจากหนังเรื่องนี้เรากด pause วิดีโอไว้แล้วแบบอ๋อในหน้าจอตัวละครที่อยู่บนหน้าจอ แฟนเอ้ยสามีอ่ะภรรยาอ่ะคิดว่าเขารู้สึกยังไง คิดว่าฉากก่อนหน้านี้หรือฉากที่กำลังจะเกิดขึ้นนะเป็นยังไง ชวนหากิจกรรมที่คิดนอกกรอบอาศัยความคิดสร้างสรรค์ การทำอาหารหรืออะไรที่มันไม่ได้เป็นขาวดำจะช่วยได้มากๆในการ maintain บริหารความสัมพันธ์ให้ดียิ่งขึ้นกับชาว extroverted thinking ที่ไม่ค่อยแคร์ผู้อื่นในความรู้สึกของผู้อื่นเท่าไหร่ ส่วนในการแคร์เราจะรู้ได้ไงว่าเขาแคร์เราหรือเขาไม่แคร์เรา ชาว extroverted thinking จะอาศัยการลงมือทำการเห็นผลลัพธ์นะครับ เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งตัดสินว่าถ้าเกิดเราเนี่ยเป็นคนคนหนึ่งและในชีวิตของเรามีแฟนที่เป็น extroverted thinking แล้วเขาดูเย็นชาเกินไปในความสัมพันธ์นะครับหน้านิ่งหน้านิ่งไม่ยิ้มเลย ทุกอย่างจริงจังซีเรียสเฮ้ยกลับมา ทำงานสิทำงานเสร็จแล้วก็ไปทำอาหารสิ เออ ต้องให้พูดอยู่นั่นแหละ เบื่อนะเนี่ย ไม่มีเหตุผลเอาซะเลยดูแต่หนังเนี่ย อะไรอย่างนี้ครับ ยกตัวอย่างนะครับขำๆบ้างเดี๋ยวจริงจังเกินไป เราก็สามารถที่จะเข้าใจได้ว่า การที่เขาไม่ได้พูดดีกับเรา แต่เขาทำดีกับเราหรือเปล่า เพราะชาว thinking type เนี่ยจะเน้นการลงมือทำเน้นเห็นผลลัพธ์ เน้นมีเป้าหมาย ถ้าเขายังมีเป้าหมายระยะยาวกับเราอยู่ ถ้าเขายังวางแผนที่จะทำอะไรอยู่ และเขาได้ทำตามแผนนั้นจริง ๆ กับเรา อย่างเช่น เราไปกินข้าวกัน อาจจะเป็นการไปกินข้าวการไปทานอาหารที่ไม่ได้สวีทหวานโรแมนติกใต้แสงจันทร์ แต่อย่างน้อยเขาก็พาเราไป เขาก็ขับรถไปส่งเรา หรือเขาก็ขับรถไปส่งเราในที่ทำงาน หรือเขาก็ไปรับเราจากที่ทำงานอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสัญญาณว่าเขายังรักเราอยู่ครับ เพียงแต่ว่าเขาแสดงความรักออกมาได้ไม่นุ่มนวลอ่อนหวาน เหมือนกับคนประเภทอื่น type อื่น ฟังก์ชันอื่น เท่านั้นเองนะครับ อย่าเพิ่งน้อยใจไป เราสามารถฝึกฝน training กันได้นะครับ มาดูกันถึงข้อเสียที่ขวดได้เกริ่นนำกันไปแล้วนะครับ TE อาจจะดูเย็นชาจืดชืดดูแบบ โอ้โห พูดจาตรงไม่ถนอมน้ำใจคนเลยนะครับ ไม่เข้าใจตัวตนของเราเลย ก็เราไม่เก่งหลังอย่างนี้เราไม่ได้เก่งเหมือนเธอ เราไม่ได้เป็นเหมือนเธอ เราไม่ได้คิดเหมือนเธอ อะไรอย่างนี้เกิดขึ้นได้ในชีวิตความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะกับเพื่อนหรือในครอบครัวก็ตามกับคู่รักก็ตาม หรือชาว TE เนี่ย อาจจะไม่ได้มองถึงอารมณ์ของคน ซึ่งเป็นข้อเสียในเรื่องของการตัดสินใจบางอย่าง เพราะบางอย่างเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดสินใจด้วยเหตุผลตลอดเวลา บางทีตัดสินใจด้วยอารมณ์นึกคิดถึงอะไรที่มันไม่ได้มีความถูกต้องเสมอไป บางเรื่องในชีวิตของเรา มันไม่ได้มีถูกผิด จะกินอะไรจะไปไหน บางทีมันก็แค่วันหยุด เราจะไปไหนทำอะไรก็เรื่องของเรา จะทำอะไรก็ได้ ไม่ได้มีถูกผิดว่าวันหยุดจะต้องมาช่วยขายของมาช่วยทำวอลเปเปอร์มาช่วยทำโปสเตอร์ไปเสนอลูกค้า ก็มันเป็นวันหยุดแต่มันไม่มีถูกผิด มันบางที extroverted thinking ไม่ได้เข้าใจผู้อื่น แล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจที่มันไม่ได้ดีที่สุดเพราะเขา มองข้าม emotions ต่างๆ emotion ของคนในทีมในที่ทำงานสำคัญนะ อย่ามองว่ามันไม่สำคัญมันสำคัญนะ อารมณ์ของลูกค้าสำคัญมาก ถ้าลูกค้าเนี่ยกำลังมีปัญหาทุกข์ใจเสียใจอยู่ แทนที่เราจะโอบกอดเขาไว้ โอบกอดเขาไว้แบบนี้ แต่กลับกลายเป็นว่าเราพูดตรงๆอ่ะเขาก็จะเสียใจมากไปกว่าเดิมมันกลายเป็นว่าอาจจะส่งผลต่อแบรนด์ของตัวบริษัทก็ได้นะครับสำหรับชาว TE อาจจะเน้นผลลัพธ์แต่บางทีผลลัพธ์มันไม่ได้เป็นไปตามเป้าหมาย เพราะเรามองข้ามอารมณ์ของคนที่เราสนทนาด้วยเท่านั้นเอง เขายิ้มเขาโอเค เขายิ้มเขา happy จริง ๆ หรือเปล่า เขาร้องไห้ เขาเสียใจนะ เราจะต้องรับรู้ emotional cues พวกนี้ด้วยนะครับ อันนี้เป็นรูป illustrate เธอเธอเธอทำงานไม่ดีเลยเนี่ยเธอเธอผิดพลาดอีกแล้วต้องให้ฉันย้ำกี่รอบเนี่ยถึงจะเข้าใจว่าลูกค้าไม่ได้ต้องการแบบนี้นะเห็นไหมว่ายอดขายเดือนนี้เนี่ย มันตกลงตกลงแย่ลงเรื่อยๆเนี่ยกลับไปพิจารณาตัวเองเลยนะต้องการเป้าหมายนี้ให้ชัดเจนและขายได้ในเดือนหน้ากลับมาพุ่งเหมือนเดิม อันนี้คือยกตัวอย่างคำพูดนะ <laughs> ยกตัวอย่างถ้อยคำเฉยๆที่ผู้ชายคนนี้ในรูปเนี่ยเป็นตัวอย่างอาจจะเป็นตัวอย่างของคนที่มี extroverted feeling เอ๊ะขออภัย extroverted thinking สิได้และพูดจาแบบไม่ถนอมน้ำใจผู้หญิงในรูปนี้เลยจนเกิดเป็นความเครียด เฮ้อฉันก็ทำเต็มที่แล้วนะคุณต้องการอะไรจากฉันฉันเป็นแค่พนักงานตัวเล็กๆมีความคิดมันสมองอยู่เท่านี้เธอเธอเธอ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้ในความคิดของผู้หญิงคนนี้และเราจะต้องมาวิเคราะห์กันว่า จะพัฒนากันยังไงนะครับเริ่มจากการดูถึง2 MBTI ที่มี extroverted thinking เป็นลำดับที่1ได้แก่ชาว ENTJ กับชาว ESTJ นะครับเริ่มจาก ENTJ ก่อนเป็นคนยังไงมาดูกันคร่าวๆเป็นคนที่มี intuition มี N อยู่เพราะฉะนั้นมีวิสัยทัศน์มองการไกลชอบวางแผนตัดสินใจอะไรโดยการนึกคิดถึงอนาคตว่ามีความเป็นไปได้อะไรที่จะเกิดขึ้นบ้างจากการทำตาม 1 2 3 4 step พวกนี้จะส่งผลอย่างไรและเป็นคนที่มี strategy มีกลยุทธ์คิดสร้างสรรค์หาไอเดียแปลกใหม่แหวกแนวได้เพราะมีตัว N อยู่ด้วยนะครับแต่ปัญหาคืออาจจะมองข้ามข้อมูลบางอย่างที่สำคัญอะไรที่มัน inefficient เนี่ยจะแบบชอบติคนอื่นชอบว่าคนอื่นจะอาจจะเป็นคนที่ เหมือนไม่สามารถที่จะเข้าใจความรู้สึกของคนรอบข้างได้นะครับตัดสินใจอะไรจะต้องมาจากเหตุผลอย่างเดียวนะครับเพราะฉะนั้นการตัดสินใจที่มันไม่มีเหตุผลของคนอื่นเขาจะไม่ฟังเลยจะเป็นคนที่แบบก็มันไม่ถูกต้องมันไม่ฟังมันไร้สาระเรื่องเล็กว่าปล่อยปล่อยไปแล้วก็ทำเป็นเมินเฉยความรู้สึกของคนอื่นทำให้คนรอบข้างอาจจะรู้สึกเหงา เสียใจผิดหวังคิดมากน้อยใจเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องธรรมดา นะครับหรือเป็นคนที่ไม่ได้จัดการระบบระเบียบการทำงานได้ดีในมุมมองของคนอื่นก็ได้เพราะเขาเอาความคิดของตัวเองเนี่ยเป็นหลักนะครับบางทีมีความคิดเห็นอะไรมีไอเดียอะไรไม่ได้สามารถพูดหรืออธิบายออกมาชัดเจนได้นะครับก็จะต้องถือว่าเป็นผู้นำที่บางอย่างไม่ชัดเจนบางอย่างชัดเจนเพราะทุกอย่างคือเขาคิดอยู่ใน ความคิดเห็นของเขาเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้สื่อสารออกมาเป็นรูปร่างว่ามีแบบแผนอะไรอะไรแต่เป็นการชี้นิ้วสั่งก็คิดแบบนี้นี่คือเป้าหมายไปทำมาพรุ่งนี้อาจจะยังดูแบบลอยๆนิดนึงว่าเจ้านายคนเนี้ย ต้องการอะไรกันแน่สำหรับชาว ENTJ พวกนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสามารถไปพัฒนาได้นะครับการทำงานจะได้มีประสิทธิภาพที่ดียิ่งขึ้นคนทำงานกับเราจะได้รู้สึกสบายใจด้วยนะครับและรู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันในทีมด้วยกัน ส่วนชาว ESTJ นะครับมี extroverted thinking มาก่อนทีนี้เป็นคนแบบไหนมาดูกันนะครับเป็นคนที่เน้นการลงมือทำเห็นอะไรเป็นรูปธรรมชัดเจนทำอะไรต้องเป็นไปตามกฎระเบียบเพราะเป็นตัว sensing นะครับอยู่กับปัจจุบันและตัดสินใจอะไรจากอดีตหมายถึงว่าอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วก็คือนำมาเป็นบทเรียนนำมาคิดพิจารณาถี่ถ้วนและตัดสินใจทุกอย่างหรือหลายๆอย่างหลายๆเรื่องในชีวิตก็คือมาจากการนึกคิดถึงอ๋ออันนี้เคยเกิดขึ้นทำแล้วไม่ work ใช่ไหมเราเปลี่ยนอันนี้ทำแล้ว work เราทำต่อ แต่อาจจะไม่ได้ใฝ่ฝันหรือนึกจินตนาการถึงอนาคตอาจจะไม่ได้เป็นชาวที่นึกคิดด้วยความคิดสร้างสรรค์เหมือนกับ ENTJ เมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพเป็นคนที่ทำอะไรเป็น step by step ตามสิ่งที่ถูก prove มาแล้วว่า work ในอดีต อันนี้ทำแล้วดีทำอันนี้ทำแล้วไม่ดีอย่าทำสิก็อาจจะออกแนวดุดุนิดนึงเพราะไม่ได้ให้ความสำคัญกับอารมณ์ความรู้สึกผู้อื่นเหมือนกับในภาพนี้ครับสิ่งที่สามารถพัฒนาได้กับชาว ESTJ มีอะไรมีการ โอบกอดความรู้สึกของผู้อื่นนะครับให้เข้าใจคนอื่นได้ดียิ่งขึ้นนะครับหรือทำงานให้เสร็จบางทีวางแผนคิดไตร่ตรองแล้วไม่ได้ทำงานจนเสร็จทุกอย่างก็เป็นได้นะสำหรับชาว ESTJ บางคน ใช่ ESTJ ถูกละ และ การทำงานอาจจะเป็นระบบระเบียบมากเกินไปตัดสินใจด้วยเหตุผลในมุมมองของตัวเองมากเกินไปจนคนมองมาแล้วเอ๊ะไม่ค่อยเข้าใจว่าต้องการอะไรมีแต่ชี้นิ้วสั่งเหมือนกันคล้ายๆกันเลยกับชาว ENTJ นะครับอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบแผนเรื่อยๆให้เข้ากับเป้าหมายในการทำงาน แต่คนทำงานด้วยอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เด็ดขาดนี่นะต้องการอะไรที่เด็ดขาดมากกว่านี้ต้องการอะไรที่ชัดเจนแล้วรู้เป็นรูปธรรมมากกว่านี้ทั้งที่ก็มีการวางแผนอะไรออกมาแล้วนะแต่ต้องการให้โชว์ให้ดูหน่อยว่างานนี้ทำยังไงนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เป็น improvement areas of improvement สำหรับชาว ESTJ นำไปใช้ได้ปรับได้กับชีวิตประจำวันนะครับแต่ถ้าเกิดเราอยากจะพัฒนา extroverted thinking สำหรับคนที่อาจจะไม่ได้มี extroverted thinking เป็นฟังก์ชันลำดับต้นๆนะครับ มีวิธีอะไรบ้างนะครับมา practice ฝึกฝน การคิดตัดสินใจที่ว่องไวด้วยเหตุผลมากยิ่งขึ้นทำยังไงล่ะครูอาจจะลองเล่นเกมที่จะต้องตัดสินใจจิ๊กซอว์ก็ได้นะครับอะไรที่มันจะต้องแบบรวดเร็วอ่ะไม่งั้นแบบจะแพ้ด่านนี้มันขยับเร็วมากเลยนะครับ หรืออะไรที่เหมือนจะเกี่ยวกับการใช้กลยุทธ์อะไรต่างๆ อาจจะลองเป็นหัวหน้ากลุ่มดู ลองทำดู ลองวางแผนให้กลุ่มดู อันนี้จะเป็นการฝึกฝน extroverted thinking ได้ดีมากๆเลยนะครับ หรือทำอะไรที่เราเห็นแล้ว อันเนี้ยเป็นสิ่งที่วัดผลได้ เลือกทำสิ่งที่วัดผลได้ เลือกดูว่ามีอะไรที่เราสามารถรู้ได้ว่าดี หรือไม่ดีเราพัฒนาได้มากแค่ไหนแล้วนะครับ มีการทำ KPI มีการทำ SWOT analysis ซึ่งเชื่อว่าเพื่อนๆในที่ทำงานทำกันอยู่แล้ว แต่น้องๆนักเรียนก็สามารถทำได้นะครับ เพื่อเป็นการประเมินผล เราทำแบบเนี้ย เราได้เกรดเนี้ย เราอาจจะเปลี่ยน revise ด้วยวิธีเนี้ยเพื่อได้เกรดนี้ตั้งเป้าหมายชัดเจนกับตัวเองนะครับ ส่วนชาว extroverted thinking อาจจะขาดสิ่งนี้ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเป็นคนที่มี extroverted thinking แบบสมบูรณ์ ครบเต็มจัดเต็มนะครับ จะต้องเป็นคนที่เรียนรู้ที่จะใจเย็นกับคนรอบข้างด้วย เรียนรู้ที่จะไปช้าๆ ไปในจังหวะเดียวกันกับคนในทีมด้วยกันนะครับ ไม่ใช่เราวิ่งอยู่คนเดียวแล้วคนอื่นเดิน ไม่งั้นเราก็จะเป็นผู้นำที่ไม่ได้นำคนอื่นได้จริงๆ นำคนอื่นได้จริงๆ หมายถึงการดึงคนไปข้างหน้า ไม่ใช่เราเดินไปข้างหน้าหรือวิ่งไปข้างหน้าอยู่เพียงลำพังนะครับ เพราะฉะนั้นใจเย็นเข้าใจความคิดของคนอื่น เข้าใจมุมมองของคนอื่น อันนี้ก็จะช่วยพัฒนาให้เป็นชาว extroverted thinking นะครับ thinking โดยสมบูรณ์แบบได้มากยิ่งขึ้น โอเคสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็กดติดตามทั้ง Facebook Page และ YouTube ของ Kru Aut Psychology นะครับ เป็นชื่อของทั้งเพจและ Facebook แล้วก็หวังว่าคลิปนี้จะสามารถช่วยให้เพื่อนๆ ได้เข้าใจตัวเองและคนรอบข้างได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เราไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ